หลายๆคลิปที่ผมได้ตามหาไอเซนนะครับทุกคนในกิจกรรม Holiday นะครับผมรู้สึกว่ามัน คือกูไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยเว้ยก็ผมรู้สึกว่าแม่งโคตรเสียเวลาเลยเว้ยเออคือแบบแม่งคือกูแบบนั่งฟาร์มทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแม่งไม่ได้ไม่ได้แบบไปหาตัวอื่นหรืออะไรอย่างนี้เลยเว้ยคือแบบวันๆคือแบบเออหาดาวหาดาวสุ่มหมดหาดาวแล้วก็สุ่มหมดหาดาวแล้วก็สุ่มหมด แล้วก็แบบวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเว้ยทุกคนคือผมไม่ได้จะอะไรนะเว้ยแต่คือแบบมันน่าจะอยู่ที่ดวงผมด้วยไงแต่แบบผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราอาจจะพอแค่นี้เว้ยตอนว่าผมเนี่ยเก็บพวก reroll เอาไว้รอไอเซนเลยนะฮะแต่แบบไอเซนแม่งก็ไม่มาไงคือไม่ออกเลยนะฮะทุกคนผมก็เลยนั่งคิดว่าโอเคเราน่าจะพักตรงนี้ไว้ก่อนนะ stop ไว้ก่อนแล้วก็นั่งคิดว่าจะหาตัวอะไรใหม่ผมก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าผมว่าผมจะหาโกคูแล้วก็เบจิต้านะฮะแล้วก็ปั้นเขาเนี่ยให้ฟิวชั่นได้เป็นเบจิโต้นั่นเองนะฮะเพราะว่าสองตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าฟิวชั่นกันเรียบร้อยแล้วโคตร meta เลยทุกคนมันมันเล่นได้แบบหลายรูปแบบมากๆนะถึงคุณจะแบบว่าไม่ได้ฟิวชั่นอย่างเงี้ยแต่คุณสามารถเอาเบจิโต้หรือเบจิต้าเนี่ยไปลงเล่นแบบ pure ๆได้เลยนะโอเคเดี๋ยวคลิปคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตามหาเบจิโต้กันนะฮะแล้วก็มาปั้นเขาให้แบบสุดโต่งไปเลยก็โชคดีนะครับเป็นตู้ของเบจิต้าพอดีเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำการเอาเพชรไปแลกเป็นเหรียญ Legacy แล้วก็ไปสุ่มหาเบจิโต้กันครับว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับอ้าวเฮ้ยทุกคนเฮ้ยแม่งมาพอดีเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวโอเค เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะโอเคตอนนี้ผมมีโกคูนะฮะสองตัวแล้วก็เบจิต้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไป อีโวเขาก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำการฟิวชั่นเขาได้นะซึ่งย้อนว่าของ อีโว เนี่ยมันโอ้โห มันใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ประเด็นคือมันใช้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยสี่ร้อยนะครับคือเป็น Mage Mark นั่นเองนะครับมันน่าจะหาจากใน raid นะโกคูก็หาเหมือนกันนะครับโอ้โหคือใช้ตัวละสี่ร้อยคือรวมกันเป็นแปดร้อยนะครับโอเคคือผมเนี่ยผู้ไม่เคยไปเล่น raid เลยนะฮะ นี่ฮะคือมันหาได้จากอ่าดาวนาเมกนะทุกคน โอเคที่ผมลองสังเกตดูนะเห็นไหมฮะมันจะมี raid อยู่ห้า raid นะทุกคน raid หนึ่ง raid สอง raid สาม raid สี่ raid ห้านะฮะคือทุก raid เนี่ยมันจะได้ไอ้เจ้าตัว Mage Mark หมดเลยนะ ที่ผมสังเกตก็คือตัวด่านอื่นจะไม่ได้ไม่ได้เจ้าตัวนี้นะทุกคนโอเคงั้นเราต้องโฟกัสไอ้เจ้า อ่า ดาวนาเมกนะฮะทุกคนโอเคเราต้องเล่นตรงนี้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมก็จะทำการไล่เก็บแล้วก็เก็บให้ได้เยอะที่สุดนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บก่อนละกันมาหนึ่งวันนะครับทุกคนครับผมก็วันนี้ผมตั้งใจว่าผมจะมา อีโว เบจิต้านะครับซึ่งย้อนว่าผมมาเก็บดาวครบแล้วแล้วก็เหรียญอะไรก็เก็บครบแล้วนะครับแต่อย่างหนึ่งที่ผมพลาดนะครับทุกคนคือผมลืมเก็บคิวมันเว้ยเห็นไหมทุกคนสามร้อยสิบเก้าคือผมต้องเก็บอีกเยอะเลยนะฮะทุกคนโอ้โหซึ่งมันโคตรจะเสียเวลานะครับผมเลยปลอบใจตัวเองด้วยการไปสุ่ม stack เล่นดูนะครับเผื่อผมเนี่ยจะสามารถย้าย stack ได้นะครับทุกคนแต่ก็ ตามนั้นครับทุกคน แม่งโคตรเกลือ ดูฮะ โอ้โห คือเอาจริงๆผมขอ S แบบ Triple S ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ เออแบบทำแบบ ทำทั้งทีอ่ะก็ขอแบบดีๆหน่อยนะฮะทุกคน ผมลืมไปว่า เอ๊ะ อ๋อ คือผมมีโกคูที่ผมได้นานแล้วนะ ซึ่งผมเนี่ย เก็บครบทุกอย่างแล้วนะฮะ เราก็ทำการ อีโว ตัวแรกไปเลยแล้วกันนะ ส่วน อืม ขอเก็บ stack ก่อนเนาะ เพราะว่าตอนที่เรา อีโว เนี่ย stack มันอาจจะเด้งขึ้นไปแบบขั้นหนึ่งนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอา เอา เอาเบจิต้าก่อนแล้วกัน มา เผื่อ Triple S ออกนะครับ โอเค ย้ายก่อน ย้ายก่อน นายไม่มา เดี๋ยวเราหาอีกตัวหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวนะ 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 เอาตัวอะไรดีวะ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค ผมกลับมา ผมกลับมาโกคูก็ได้ มา ปึ๊บ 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 อืม อืม เฮ้ย S ไม่มาเลยเหรอวะ เอาจริง อือหือ ขอ เอ เอ้ย S มาว่ะ อืม ผมยังไงดีวะทุกคน เฮ้ย จริงๆ มันก็ มันก็โอเคนะ โอ้ โอเค ผ่านไปก่อนแล้วกัน อืม โอเค ปึ๊บ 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 เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ดี งั้นผม B ลบ ผมขอรีแล้วกัน นะ B ลบ B ลบ B B B ฮะ เพื่อ เพื่อ มากลับมาโกคูครับทุกคน เบจิต้าครับ นายคือความหวังสุดท้ายที่จะได้เป็น Triple S หรือเปล่า นะ Triple S จงมา เอ๊ะ เฮ้ย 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 มา เฮ้ย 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 โอเค ปลอบใจที่ดี นี่ไง โอ้โห แต่มันเสียอย่างหนึ่งที่แบบ มันเป็น Ripper ว่ะทุกคน อ้าย คลิปนี้ผมต้องเสีย reroll ว่ะทุกคน เอาจริง อืม เดี๋ยวนะ อันนี้ยังขาดดาว โอเค นายยังขาดดาว แล้วก็เราต้องไปเก็บคิว เอาเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ผมขอสุ่ม reroll ก่อนแล้วกันครับทุกคน นี่ที่เก็บสะสมมานะครับทุกคน นะ มา มา ระยะมา คูลิ่งฮะ ระยะ ระยะฮะ โอ้โห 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 อือหือ superior อือหือ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเค ย้ายเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้คูลิ่ง เฮ้ย ทองมาอยู่นะ เฮ้ย ทองมา ทองมา เฮ้ย ทองมา sniper มาฮะ เฮ้ย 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 ได้อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย ดีไว้มาว่ะทุกคน เฮ้ย ดีไว้มา เฮ้ย ศูนย์จุดสอง มาว่ะ โอ้ อีกนิดเดียวจะ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ไม่ ไม่เด้งมาหน่อยไง มา เอา reroll ฟรีก่อน โอเค superior เปิดมาด้วย superior มา มา ฟึบ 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 อุ้ย อุ้ย เอาว่ะ เฮ้ย รู้มาอย่างนี้ผมว่าแม่งมาว่ะ ห้องนี้แม่งมาว่ะ โอเค ไหนๆก็มาละนะครับ นี่ไง ผมจะเอา Ripper ออก ปึ๊บ มา ผมว่ามันมาว่ะ มาว่ะ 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 อุ้ยอุ้ยไม่ทองแล้วเหรอดี ทองไหม แปลกๆ แถมก่อนแถมก่อนอุ้ยอุ้ยแถมอย่างนี้ต้องแถมดิแถมก่อนว่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟครับทุกคนแต่แบบทองมันมาพอดีไง แปลว่ามันยังมีใจอยู่ เดี๋ยวนะอยู่ไหนอยู่ไหนโอเค มาเอา sniper ออก เอา <laughs> กดผิด อย่ารีบมา ฟึบ โอเค ฟึบ ฟึบอุ้ยเอ้ยเอ้ยได้เล่นได้เล่นสวยสวยสวยคืนนี้เนี่ยหลับฝันดีฮะทุกคนครับเช้าวันถัดมานะครับทุกคนผมก็ทำการแอบไปเก็บเจ้าเบจิต้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือภาพหลักฐานนะครับเอ้ยแล้วทำไมมันมันกลับหัวอย่างงี้วะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรก็น้องๆก็จะแข่งดูแล้วกันบอกเลยว่าเป็น Triple X ที่แบบไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่ามันมีแค่อันเดียวโอเคไม่เป็นไรนะฮะก็ยังยังเล่นได้อยู่นะฮะทุกคน โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราลองไปดูรีวิวเลยดีกว่านะฮะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะฮะทุกคน นี่เป็นไงทุกคนกดอัพไปเลยฟึบฟึบโอ้โห damage สามแสนสองครับทุกคน โคตรสุด มาทุกคนครับเราจะทำการ อีโว เขานะทุกคนเดี๋ยวเราต้องอัพให้เขาเนี่ยอยู่ในขั้น อีโว ก่อนนะฮะอ่ะ มาวางโกคูไปเลย ปึ๊บ โกคูอ่าวางโกคูตรงนี้นี่ไงโคตรเท่พลังขึ้นเต่า โหเบจิต้าผมชอบเรียกชื่อสลับกันว่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะอัพเขาเนี่ยไปขั้นฟิวชั่นพอนะครับเพราะว่าถึงแค่ขั้นฟิวชั่นเนี่ยมันก็สามารถฟิวชั่นกันได้แล้วนะครับแค่มี skill กดนะโอเค สามพันห้า ห้าพัน เจ็ดพันห้า เก้าพัน หมื่นสอง อ่านี่เราสามารถฟิวชั่นได้แล้วนะครับตอนนี้ยังฟิวชั่นกันไม่ได้ทุกคนเราต้องต้องให้เบจิต้าเนี่ยมันมีปุ่มแบบฟิวชั่นด้วยนะครับทุกคนมันถึงจะฟิวชั่นเป็นเบจิโต้ได้ตอนนี้เนี่ยเงินผมน่าจะพร้อมแล้วแหละทุกคนโอเคทุกอย่างพร้อมครับทุกคนเราก็ทำการกดอัพไปเลยแล้วก็ทำการฟิวชั่นไปเลยนะครับทุกคนมากดฟิวชั่นเลยฮะนี่ทำการรวมร่างเป็นเบจิโต้ นี่ไงโอ้โห damage เปิดมาที่สี่แสนครับทุกคนโคตรเอานี่ไงทุกคนเป็น double แล้วทุกคนเห็นไหมนี่คือกูอยากได้ unique อะทุกคนประเด็นอะ unique แต่ไม่เป็นไรครับมี buff ลุงก็เล่นได้นะครับอย่าไป อย่าไปคาดหวังเยอะฮะทุกคนจะได้ไม่ผิดหวังเหมือนผมนะฮะแต่ก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะนี่ไงเป็นไงโอ้โห คือ cooldown มันค่อนข้างดีมาก สี่จุดเก้า วิอ่ะทุกคน คือมันดีตรงนี้แหละนะทุกคน โอ้โห นี่ไง โคตรเอาตีเป็นลายนะทุกคน ฟืบโอ้โห โคตรสุด อ่ะ อัพต่อครับทุกคน นี่ไง ตีเป็น อันนี้คือตีเป็นทรงกลวยนะครับ ทุกคนรู้สึกว่ามันจะเหมือนปล่อยลูกบอลออกไปนะครับ เป็นชาร์จพลังก็ปล่อยไปอย่างนี้เลย นี่เป็นไงจากที่เราอัพเต็มก็ยังเป็นท่าตีเดิมอยู่นะครับ แค่ระยะมันเนี่ยมันกว้างขึ้นเฉยๆนะครับ เห็นไหม damage เกือบล้านนะครับทุกคน cooldown สี่จุดเก้า เหมือนเดิมระยะ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด นะ ประมาณนี้ โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ในการหาเบจิโต้ของผมนะครับ บอกเลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดีมากๆ meta สุดๆนะครับ แล้วก็อัพถูกด้วย ถ้าเปรียบเทียบกับไอเซนผมว่าผมรู้สึก love ตัวนี้นะ เอาจริงนะ โอเค